สาวซื้อให้เนาะ
บันนี่
ใครนะ
กระต่าย
ราคามันต้องอยู่
มันเหม็นแล้วอะ
ผู้สาวซื้อให้
งาน
แม่งคนใส่รองเท้าหมด
ไม่ลองดมดูไหมล่ะ
ใช่ใช่
โอ้ยตะคริวกินขาอีทิชิ
ตัวใหญ่
ผมซอยยังไงวะ
กูเห็นแล้วกูแบบนึกถึงไอฟิวเลย
เหม็น
ลีหนิงอ่ะ
เหี้ย
ออกตัวดี
ถุงเท้าจะมีตัวไม่เหม็นขา
มีวิเชียร์เจียวลงมาเปลี่ยนตัวลงมาหลายคนเบอร์ยี่สิบสามนะครับ จำชื่ออะไรไม่ได้
โอ้ย
หลอกหน่อย
โอ้โหน่ะเฟกเมื่อกี้
ไม่ลงครับ โอเมน rebound ได้
พี่ตีนะ
เดี๋ยวจะไหม
โอเมนจ่ายให้เจ้านนท์
เฮ้ยพี่โอ๊ตพี่โอ๊ต
โอ้
ยัง
เฮ้ย สวย
พี่ตี
ตัวไอ้ต้าลงมากับไอ้เต้ยลงมาโอเมนตายซะบ้างไม่เป็นไร มากกับ เดียวกับ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เชียร์ให้ฟังหน่อยเนี่ย
บอลออกไป
ไม่เป็นไรพี่โวน
แตกเลย
พี่เหลือสามสิบหกกว่าน้อง
เดี๋ยวกัน
แต่พี่เหลือสามสิบหกกว่า
ต้องเตรียมไว้นะว่าเวลาเราไหล
กูตอนแกลงว่า
กูเหม็นแตกแตกหนีก่อน
มันออกไปไกลคนกดเวลาหยุดให้เขาด้วยถ้ามันออกไปไกล
เฮ้ย มีสวนว่ะมีสวนด้วย
ไม่ยอมกูหันกลับมาเออ
อย่าหันกลับมา
สวนดิพี่สวนได้
สวนดิจังหวะนี้ผมจะสวน
สวนที่อะไร ส่วนส่วนทีกูตายอ่ะ
สวนสุนันท์
ว่าอะไร
อีเสียง
อุ้ยลายข้าวไปแล้วชิบหายแล้วอยู่ข้าวแล้วนะ
สิบเอ็ดสิบสี่
ตบอ่ะ
ร้านข้าวร้านนี้ อยู่
โอ้ยโอ้สวย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดียว
โอ้ สิบเอ็ดสิบหก
เดียวไปไงเอาบอลออก
ไปอีกหน่อยนึง
ผู้สาวโทรมาน่ะ
ต้า
สาวจริงสาวจริง
แม่มัน
แม่มัน
ไอ้เด็กแม่เลย
เฮ้ย
กูหล่อน
เบ้า
เห็นขาเขา
อะไรอ่ะ
ขาแต่ไม่สมบูรณ์ สิบห้า
แบนเหลือ
โอ้ยไปเกมครับกันว่ะ
ไอ้แบนเหลือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์กว่า
เบอร์ ยี่สามจะยิงลูกโทษไอ้เนยิงไปแล้ว
ใช่
ลงไปแล้ว
โอ้โหแบนเหลือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ไปอีกคะแนนนึง
สิบสองสิบหก
ใส่
นี่ยังไงตีโอ้ยยังไง
ไอ้เหี้ย
สิบสามสิบหก
แรกกูแอร์เลย
สิบสามต่อสิบหก
อุ้ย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  โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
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 นำไปเป็นสิบแปดต่อสิบสาม
สิบสามสิบแปด
ลงมาลงมาคันหนึ่งไอ้ที่นอน
เต้ย ไหลเบอร์สี่
โหตีเพื่อน บอกว่า
กลับไปที่เจ้าเต้ย
ลงไปไอ้ที่นอน
เต้ยไปให้ต้า
จบจบจบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สามคะแนนครับลงไปแล้วครับ สามคะแนนไล่มาเป็นสิบห้า
สิบหกสิบแปด
สิบหก ต่อสิบแปด
เรานำอยู่
โดนพาบอลขึ้นมาจ่าย
โอ้ my god
แล้ว turnover วิเชียรบุรีตัดบอลได้เบอร์สี่พาบอลขึ้นมา จ่ายไปให้เจ้าต้า
แล้วนั่นจะ
ต้ามาให้เบอร์สี่เบอร์สี่ทำไง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มาให้เจ้าต้าเจ้าต้ายิ้ง
เฮ้ยเฮ ย
ลงไปอีกสองคะแนน
สิบแปดเท่า
ไล่มาเป็นสิบแปดเท่ากัน
มึงมาลงให้กู
นนท์ส่งให้ครูเม่น
ตามมาผมที่ข้างเลยดิ
เนี่ยตรงนี้ไอ้นี่ไอ้
ครูเม่นล็อก
โอ้ยไอ้วุฒิ เปล่า
โอ้
อุ้ยอย่าว่าพี่วุฒิเรา
อ้าวไม่ได้ยิงโทษเหรอ
ตังกี่บาทวะ
ครับพอ ครับพอ
กูมีอยู่หกสิบบาทเพื่อน หกสิบบาทเยี่ยมมีกี่บาท ฟังสปีด
โอ้ โอ้ เอ้ย เอาให้เหรอ
เออ เดี๋ยว
no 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 เออ
เว้ยผมมาเห็นเบา ผมมาได้เห็นเบา
เอ้า
ในสนามนะเขามาหาไอ้เว้ย
สิบแปดเท่าเย่
เพชรละครเปลี่ยนตัวครับ
ฮะ
ลงไอ้แบงค์
เอาเจ้าคิวออก
ไม่ใช่โอ้
เอาคูเมนลงไป
กูเมน
อ้าวตอนนี้ต้ากดดันแล้วถ้าไม่ลงเสียยี่สิบ วิดพื้นใช่ไหมยี่สิบครั้ง
โอ้ไอ้แบงค์
พี่แบงค์ชัดๆนี่พี่แบงค์ออกกฎ
ลงแรงว่าต้า
มีนวดประทาน
ลูกที่สองไม่ลง
อ้าว
ยังได้บอลอยู่
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วเบอร์สี่ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย โอ้โห เอาให้ได้เลยเว้ย
เปล่าเปล่า
หกสิบเก้า ดำ ฟาว
พี่แม่โอนตังมาให้ห้าร้อยไปเนี่ยขอร้องพีชพีชพีช
สิบแปดสิบเอ้ยสิบเก้าสิบแปด
ยังนำไปแล้วสิบเก้าต่อสิบแปด ลูกที่สองก็ลงไปอีกเป็นยี่สิบต่อสิบแปด
ยี่สิบสิบแปด
นนท์พา บอลขึ้นมา
อู้
ส่งให้นนท์นนท์ขึ้นลอยขึ้นมา
ได้ โอ้ยขออีกขออีก
เลยไปหน่อย ยังได้บอลอยู่ กลับมาที่ครูเม่นเม่นล็อกซ้ายขวาส่งให้เพื่อน เบอร์สิบสาม
อะไรกันเลย
กลับมาที่นนท์นนท์ขึ้นไปยิงลอยตัวง่ายไม่ลงอีก
อ้า
เจ้านี้ ตัดบอลได้ส่งให้เบอร์สี่ เบอร์สี่กลับมาที่เจ้าเน เนไปให้เจ้าเต้ย บอล ออกไปครับ โอเม่นพาบอลขึ้นมา จ่ายให้กับนนท์นนท์ไป
โอ้
ถูกเจ้าต้าตัดบอลได้
อ้าว มองไม่ทันเลย เยี่ยม
ไม่ลงอีกครับวิเชียรยิงเจ้าต้ายังได้บอลอยู่
ฉันเทความกังวลลงไป
พาไปให้เจ้าเนเจ้าเนไปเบอร์สิบ เบอร์สิบยิงสามคะแนนครับ เกือบลง ส่งบอลมาให้กูเม่นกูเม่นพาบอลขึ้นมา ไปแล้วไปแล้ว
ไปเลย
ตามแล้ว
โอ
ยิงไม่ล้ง
กลับแล้วนะเว้ย
โอ้ ใครได้อะ
แก๊สน่าจะหมด
อ้าว
ไม่ใช่ปะ
เฮ้ยใคร
ถ้าเหลือสองนาทีเปลี่ยนตัวไม่ได้นะครับตอนนี้ถ้าจะเปลี่ยนลูกตายเนี่ย
คุยจูไม่เอานะ
เหลือสองนาทีสุดท้ายของ quarter สองเปลี่ยนตัวไม่ได้แล้วนะครับ เจ้าเตอร์ยิงสามคะแนนครับ ไม่ลงเจ้าเนยัง rebound ได้ กลับมาเจ้าต้า ต้า fake หลอก ส่งมาที่เบอร์สี่กลับไปเจ้าเต้ยยิงใหม่ลองใหม่
เอ้า
ลงไปแล้วครับสามคะแนนจากเจ้าเต้ย ทำไปเป็นยี่สิบสามต่อสิบแปด
ยี่สิบสามสิบแปดเอ้าไม่ยี่สิบอีกเหรอ ขอหน่อย
เตรียมลอยตัวยิง
โอ
ปรากฏว่า
้ โอ้ยอะไร
เส้นโคตรเล็กอ่ะ
เวลาเหลืออีกหนึ่งนาทีกว่า ไว้เปลี่ยน ใน quarter ต่อไป
ไม่ไอ เส้นไอเส้นสามเหลี่ยมเขาแบบยาวอ่ะ
โอ้ย ไม่ได้ก็ไม่ฝืนสิ โอ้
ตาได้บอล วางมาเต็มที่ยังทันอยู่ กลับมาเจ้าเน่ เจ้าเน่ส่งมาให้เพื่อน เบอร์สี่ใช่ไหม
อ่ะลืม
ได้บุกต่อ shot clock เหลือสิบสามวิ เอาสิบสามวิอะไร time clock เหลือสิบวิเพราะฉะนั้นเวลาเหลือแค่สิบวินะครับ ไม่ลง ก๊อปสายเพื่อน มาปุ๊บเหลือสามวิ
เข้า
หมดเวลาหมดเวลาลงพอดีสองคะแนน ไล่มาเป็นยี่สิบ